เต้นอยู่ แต่ฟังเสียงก็ไม่เหมือนเต้น ยิ้มก็เหมือนผม
ไม่เบาไหม
ครับ ได้ได้ยินไหมโอเค พี่น้องชาวเสื้อแดงกทมห้าสิบเขตครับ ผม ดีใจที่ได้กลับมาเจอท่าน ด้วยตัวเอง เพราะว่าเราเจอกันทางโทรศัพท์ทางวิดีโอมา หลายรอบอยู่ แล้วก็ไม่นึกว่าความเข้มแข็งแข็งขันความเป็นปึกแผ่นของพี่น้อง ห้าสิบเขตกทมจะได้จะแข็งแรงขนาดนี้วันนี้เนี่ย ผมรับทราบว่าจะมา ที่มางานนี้ แล้วก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยออกตังค์กันเองคนละสามร้อยบาทมาร่วมงาน มันเป็น มันเป็นสปิริตที่ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ มีสปิริตสูงและแข็งแรงที่สุด ถ้าเปรียบเทียบนะก็ และหลายคนในนี้ และหลายคนที่ไม่มา ผมไปหาเสียงที่อบจก็วิ่งตามผมไปตลอด ซึ่งมันเป็นอะไรที่ชื่นใจ พี่น้องครับ ผมได้ทุ่มเทให้กับบ้านเมือง ตลอดเวลาที่อยู่เมืองนอกสิบเจ็ดปี ก็คิดแต่เรื่องบ้านเมืองคิดถึงแต่พวกเรา แต่ว่า ก็ไม่คิดว่าวันไหนจะได้กลับมา เพราะวันนี้ได้กลับมาจริงๆก็มีความรู้สึกว่า ต้องตามใช้หนี้คนเยอะเลย โดยเฉพาะหนี้ใจที่พวกเราทุ่มเทให้ นะครับ ผม มีอะไรคือวันนี้ ผมตั้งใจที่จะทำภาพกว้างก่อนก็คือแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศแก้ปัญหาสังคม ที่มันแย่มานาน ก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย บางกลุ่มบางเหล่าที่เป็นพวกเราที่เคยดูแลรักช่วยกันเป็นหลังพิงให้กันเนี่ยก็ไม่เคยลืมมีอะไรถ้ารับรู้ช่วยอะไรได้ทำอะไรให้ได้ผมทำหมดเพราะว่าผมถือว่า สิบเจ็ดปีที่หายไปนั้นเนี่ย มีหลายคนที่ให้ใจ ให้กายให้กำลังให้ชีวิต ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ย ต้องมาใช้หนี้ให้ได้ หลายคน ที่ ต้องหนีไปบ้าง เอาตัวรอดบ้าง บางคนก็เอาตัวรอดจนเกินเลยบางคนก็เอาตัวรอดกำลังพอดี ก็เข้าใจหมดนะครับ แล้วกลับมาเนี่ย ผมพยายาม ลืมของเก่า แล้วก็นับต้นใหม่นับเริ่มนับใหม่ แต่ถ้านับแล้วยังแทงผมอยู่ผมก็ถีบแล้วล่ะ นะครับ ถีบก็ได้แทงแทงตอนไม่อยู่เนี่ย ก็พอรับได้ แต่พอกลับมาแล้วเนี่ย คุยกันแล้วยังแทงอยู่ก็ต้องถีบ แล้ว แล้วก็ยังจะต้องทยอยถีบไปอีกเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าคนบางคนมันไม่ไหวจริงๆคนบางคนเนี่ยความเป็นมนุษย์มันไม่เหลือ คือ คนเราเนี่ยมันต้องมีความเป็นมนุษย์อ่ะ คือเราคบได้แต่มนุษย์นะ เปรตเราก็คบไม่ได้ เทวดาก็ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าก็คบไม่ได้อีก ถ้าจะพูดพูดกับเทวดาต้องจุดธูป เอาพูดกับมนุษย์ธรรมดานี่แหละอย่างพวกเรานี่แหละ แต่มนุษย์มนุษย์เสื้อแดงเนี่ยมันวิเศษสุด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะอยู่ด้วยกันมีอะไรเราต้องดูแลและเกื้อกูลกัน มีอะไรก็ พี่น้องมีปัญหาอะไรบอกผ่าน เนี่ยโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะ คุณกนกพรไพโรจน์กอแก้ว ดอกเตอร์ ปณชัย แล้วก็ครูมานิตสุภาพรเนี่ยแหละถึงส้ม พลตำรวจตรีประเสริฐ มีอะไรบอกกันเลยดุลทรงทรงรักนะฮะที่ช่วยดูกันมาตลอด ก็ เราจะอยู่ด้วยกันเราจะช่วยกันเราจะทำให้ประเทศแข็งแรงให้ได้เพราะวันนี้ ผมยอมรับว่าผมกลับมาเห็นประเทศไทยเที่ยวนี้ ในแง่ของคุณภาพของคนตกไปเยอะ เพราะว่าการบริหารที่ไม่บริหารมาในสิบปีที่แล้วบ้านเราทรุดไปเยอะ คุณภาพของคนก็เยอะแย่ไปเยอะ จริยธรรมของคนตกไปเยอะ ก็วันนี้เราจะต้อง มาช่วยกันใหม่ซึ่งมันยากกว่าเดิม ตอนสมัยต้มยำกุ้งเนี่ย เหมือนเสมือนบ้านน่ะ โดนลมพัดหลังคาปลิวหลุดหายไป ซ่อมง่าย ไม่ยาก แต่วันนี้ มันกัดกร่อนเข้าไปถึงฐานรากของบ้านทั้งหลัง ซ่อมใหม่มันยาก ยากมากๆแต่ต้องซ่อม ไม่ซ่อมเดี๋ยวบ้านมันก็ทรุดลงมา เพราะฉะนั้นการซ่อมที่นี้ต้องใช้กำลังกายกำลังใจ แล้วก็ ต้องทีมเวิร์กดี ผมยอมรับว่า วันนี้ คนมันคบยากขึ้น ปากอย่างใจอย่าง พูดกันตรงๆนึกว่าจบ อย่างพวกเป็นพวก ลิดมีดสั้นลิกิมหวงพกมีดสั้นตลอด เหนื่อยอยู่ แต่ว่าไม่เคยย่อท้อ ถึงแม้ว่า ผมจะโดนโน่นโน่นนี่บ้างก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็พวก ตั้งหลักด่าผมขาประจำมันก็มีอยู่ ผมก็เฉยๆ ผิดกฎหมายก็เป็นฟ้อง ผิดกฎหมายเป็นฟ้องไม่เก็บไว้ทำพ่อหรอก วันนี้มัน คือ ผมเป็นคนใจดี ผมเป็นคนใจดี แต่ว่าวันนี้เนี่ย มันสังคมไทยชอบใช้คำว่าหลบที่แข็งแทงที่อ่อน เพราะฉะนั้นเราอ่อนไม่ได้มันแทงทั้งวัน มันมีอะไรมัน มัน มัน ต้อง tit for tat หรือว่าเกลือจิ้มเกลือก็ต้องเอาบ้างนะ ก็